เฮ้ยมีเสียงคน
มีประตูหลายห้องเลย
แล้วข้างหน้าอะไรอะไฟอะไรอะ
เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เออไอที
คอนเทนต์หน่อยเว้ยน้องถึงเวลาเกิดแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเหี้ยไฟดับไปอย่า
เฮ้ย
ไฟดับ
เพิ่งวิ่ง
ไฟดับ
เฮ้ย
ไม่หายไปแล้วหายไปแล้ว
เหี้ย
เอาหายไปแล้วไม่วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เกียร์เกียร์เดินไปเลยซ้ายมือ
นี่ไง
เออ
ป้า โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
แล้วมันเดินเดินกับเราเลยอ่ะ
ตอนวิ่งกูบอกเลยว่าน่ากลัวสัตว์อ่ะเอ้ยเอ้ยมันเดินมาเอ้ยมันเดินมากูบอกกูบอก
เฮ้ยอย่าบอก
อย่าบอก
เฮ้ยอย่าบอก แล้วทำไงเนี่ยต้องทำไงต่อ เฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันเดินธรรมดาแล้วหา
โอเค
ใช่หรอ
แพ้ก่อนหาแพ้ก่อน
โอเคโอเค
ไม่พ่อมึงดิไอ้เหี้ยไปตามเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาตะลอตะลอไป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 ตะลอ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวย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 
เฮ้ยอย่าเลยแตก
เฮ้ยแล้วใครมีประตูใครมีประตู
ไอ้ยังมีประตู
ใครที่สนใจเติมเกม Valorant ในราคาถูก เติมง่าย สะดวกสบาย การันตีผู้ใช้มากกว่า หนึ่งแสนราย มั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บริการรวดเร็วภายใน สาม นาที พร้อมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปเติมได้ที่เพจ บริการเติมเกมราคาถูก by Wizard Gaming สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
ไอทีรอผีมันไปจับสแกร์
ไหนอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินนะป้ากูไปฉี่ก่อนนะป้าแป๊บนึงนะป้าแป๊บนึงนะ ไปฉี่ก่อน
ทอมมี่เว้ย ทอมมี่เว้ย
ทอมมี่ ทอมมี่
เอาแล้วกูเปิดไฟฉายเล่นหมดแล้วอ่ะ หายละ
มีครูดาวนี่หว่าไปใช้อะ
อันนี้คือตัวใครอะตัวไอทีเหรอ
ดี
What the fuck มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ไร่ต้นแพ้เพื่อมาประกอบพิธีการมันอัญเชิญนะมันมีหญ้าพุ่งปรับภาษาไทยหรือภาษาอะไรกันอะ
เอากู ป่าไทยเอากูมาฆ่าชาติชาติเกมเนี้ย
แปลกจังฉันรู้สึกร้อนๆมัน
ทีเปิดไป
เขา
เปิดแล้ว
มัน
ทำซ้ำ
เปิดแล้ว
จะไม่
จังอาเด้งดึงดัง
นาทีเอสเปิดยัง
แต่ใครนำอ่ะ
เปิดแล้ว
ไป เฮ้ย
ไป
มันมีผีตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะเว้ยตัวนี้
อะไรนะ
มันมีผีตั้งแต่แรกเลย
เอาดี
ใครนำดิเฮียหนึ่งคนหัวขายสองคนเพื่อนตายเอาเดียวเดียว
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิรอก่อน เราต้องหาแพ้ไว้ฟังก่อนนะเว้ยเราต้องหาแพ้เว้ยเฮ้ยมันคือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแพะ
เฮ้ยนี่ไงแพ้
ไหนแพ้
นี่ไง เปิดกรง
แพ้ตาแดงด้วยเฮียประเด็นอะ
เปิดกรงไม่ได้เปิดกรงไม่ได้ต้องหากุญแจมาเปิดแพะ
แพ้ตาแดงไอ้เหี้ยหลอนเล่าหลอนตั้งแต่แพ้แล้วนะแพ้ตาแดงอะ
เฮ้ยผมผมได้กุญแจกรงหลังบ้านมานี่ไงเปิดกรงนะ
เออ
นี่ได้แล้ว
เก็บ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 ไปเก็บแพะ
แพ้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 
ไหนอะ
เอาแพ้วิ่งแพ้วิ่งแพ้วิ่ง
แพ้ตาแดง
เฮ้ยเอาไปไหนไอ้เฮ้ยนี่ไงพังประตูแล้ว
แล้วเอาเอานี่มันเปิดประตูให้เรา
อ๋อจับไม่ได้หรอ
เฮ้ยลงมาดิสัตว์
<laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เขาทำสั่งจังงาเด้งดึงดัง
ไอ้พี่ดูตัวผมพี่ทอมปะ
ไม่มึงแพ้วิ่งมางี้แพ้วิ่งมางี้
ให้รอกูด้วย แทงแทงนุกก่อนปะ
หาแพ้หาแพ้แต่แทงนกนะในต้นนกวะ
มาลูกละห้าลูกละห้ามา
ฟังเว้ย ฟังกูฟังกู แพ้มันไม่มีหรอกข้างล่างหน้าหีมันวิ่งไปข้างบนหมดเลยไอ้สัตว์อยู่ไหนกันน่ะ
เอากูเห็นไอทีไม่มีหัวเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ชิบหายแล้วแปลกๆแล้วไม่มีหัว
ไม่ใช่ฟางไงครับกดจีเหรอ
เฮ้ยนี่กูได้กุญแจ
นี่ไงกุญแจนี่ไง
กูได้กุญแจชั้นใต้ดิน
ฉันได้ดิน
ขึ้นข้างบนดิขึ้นข้างบนดิขึ้นข้างบนดิ
นี่ไง เข้าเปิดดิเข้าเปิดดิ
นูนเปล่า
ชิบหายพวกมึงเดินกันยังไงเนี่ยไม่เจอกุญแจ
ไม่เจอจริงไม่เจอจริง
เนี่ยเปิดดิ เปิดนำไปเลยไปทันเปิดนำไปเลย
เปิดได้ปะ
กดดีกดดี
เปิดดิ เปิดดิ
กดดีกดดี
ได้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 
ติดปะ
ไหนอะเปิดดิไม่เห็นเปิดเลย
เอาไหนอะ
ไง แกได้แล้ว
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดิไปดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้เก่งแต่เกิดก็เป็นตัวเปิดมาตั้งแต่เด็กไอ้เหี้ย
อย่าบล็อกครับอย่าบล็อกครับ
เฮีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ย
อะไรเอ้า
บาสไม่เอา
โอ้ยแม่
เฮ้ยมีเสียงคน
โอ้มีประตูหลายห้องเลย
แล้วข้างหน้าอะไรอะไฟอะไรอะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผี ใครจะขึ้นน่ะ
เฮ้ย
เขาสั่งซ้ำจังอ่ะนี่เอ้ยไปดิเหี้ยเขาทำ
น้องโหย
มันไม่มาหรอมันมาปะ
ซ้ำจังอ่ะ ไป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 
ไม่มาไม่มามันยืนนิ่ง
จริงเหรอมันเป็นไรอะ
ใครจะเปิดล่ะ
ไปดิเดินขึ้นไปดิใครบังกูวะ
ตาแดง
เฮ้ยไอ้ที่ตกใจเลยใครวะข้างหลังกูวะสัตว์
แล้ว
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไหนพวกมึงอะกูอยู่บนเนี่ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเดินขึ้นคนเดียว
เฮ้ยอย่าบังกู
เฮ้ยมันยัง
เอ้ยไม่ใช่ผีไม่ได้อยู่ตรงนี้
อยู่
อยู่ซ้ายมือ
มันอยู่ข้างล่าง
ผีอยู่ข้างล่างไง
เออกูเก็บดอกไม้ก่อน
เฮ้ยเราเราต้องเดินผ่านผีเหรอต้องเดินผ่านผีเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เฮ้ย เออต้องเดินหาผีต้องเดินหาผี
ไปพี่บัสเอาดิ
ใครจะรับหน้าที่นะไอทีมมือเต็มอยู่ไปดิ
เออไอที
คอนเทนต์หน่อยเว้ยน้องถึงเวลาเกิดแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเยี่ยไฟดับบัสอย่า
เฮ้ย
ไฟดับ
เพิ่งวิ่ง
ไฟดับ
เฮ้ย
เหี้ย
ไปหาไปแล้วหาไปแล้ว
เอาหายไปแล้วหายไปแล้ว
ไม่ตกใจเลยสัตว์มือบังก่อนเลยเมื่อกี้ ดีมากน้องมึงโคตรเก่งเลย
ดูแล้วครับ ผมกองหลังอะเปิดทุกประตูแค่นั้นแหละ
เปิดเสียงผมเปิดเสียงไว้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับเฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยรอบดิ
มีอะไรอ่ะ
เห็นป่ะ
มีอะไรอ่ะ
รอบ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
จริงเหรอ ไหนไอ้ที่อยู่ไหน เฮ้ย
อยู่ไหนอะไปไหนกันหมดแล้วอะ
มึงไปไหนอ่ะ
มานี่ดิมานี่ดิอยู่นี่
เฮ้ยเพิ่งดูผีก่อนดูผีก่อนมาทางไหนแล้วเนี่ยอีกทางนึง
นี่นี่อยู่นี่ห้องนี้โอ้โหยัดแม่รักกูสุดๆไอ้ยี่หนีกูก่อนกูอีก
ไหน
ตามมา
เออเดินหาทีไปดิ
ไปตามห้องไหนห้องนี้เหรอ
อย่าบอกนะเว้ยมันไม่เหมือนรอบเดียวนะเว้ย
เออ
ไหนวะที
นี่ไงเนี่ยเด็กยืนอยู่หน้าผมเนี่ย
ไหนวะ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
เนี่ยซ้ายมือ
อ่ะเดินไปวิ่งไปเออไม่ไม่ไม่มีเดินไปเลยเคลียร์เคลียร์เดินไปเลยซ้ายมือ
ไม่วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นี่ไง
เออ
ป๊าด
เอาไม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเวลหนึ่งตอนตอนแรกมันไม่ฆ่ามั้ง
อ๋อกูหลอนยัดแม่ไม่ทำยี่อะไรดีกว่าอีดอก
มันวิ่งใส่ปะ
ไหนดูดิ
ไปแม่แม่เฮีย
มาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
แล้วมันเดินเดินกับเราเลยอ่ะ
เออตอนวิ่งกูบอกเลยว่าน่ากลัวสัตว์อ่ะเอ้ยเอ้ยมันเดินมาเอ้ยมันเดินมากูบอกกูบอก
เฮ้ยอย่าบอก
อย่าบอก
เฮ้ยอย่าบอก แล้วทำไงเนี่ยต้องทำไงต่อ
เอ้ยบอกเอ้ยเอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวบอกห้องแชทบอกว่าไม่เป็นไร
ไปหาแพ้ก่อนดิ อ๋อ
เดินได้เดินได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเปิดห้องเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อพ่อมึงเหยเหี้ยใครไม่
เฮ้ยมันมามันมา
ไอ้แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยจับตุ๋ยดิ
เปิดกลัว ไหนไหนไหน
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาเฮ้ยมันเดินมามันเดินมา
เนี่ยจะแพ้ แพ้ให้มันกินฟางดิ
มันเดินมา
เฮ้ยไอ้มึงจะบอกทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ปิดก่อนแล้วกูกลัวไอ้เหี้ย
มันเดินมา
อุ้มแพ้ไม่ได้อุ้มไงอ่ะ
มึงวางฟางให้มันกินดิ อุ้ยตกใจ
กูปิดห้องให้เหี้ยอยู่
ไง
อ๋อเขาบอกเขาบอกให้วางฟางแล้วค่อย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 จับแพ้
นอกคนเดียวนะ
อ๋อ
จับดิจับดิ
ได้ละได้ละได้ละ
เออเอาไปบูชา
มาเร็วมาเร็วออกมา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 
อยู่นี่อยู่
ทำตอนจังงาเด้งดึงดัง
เออ เออไปแล้ว
เฮ้ย
ตูดเลยสัตว์
เฮ้ย มีตัวมันเหลือไปอะ
ตัวผีด้วยไอ้เฮียโหดสัตว์เลย โปรเดตวางไว้หรอ
เฮ้ยหาหาหาแพ้อีกหาแพ้อีกตัวเดียวไม่พอ
เออวางไว้
ในนี้ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจจริงตกใจจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไร
มาถังตำจังงาเด้งดึงหนัง
อ๋อมันไม่ทำอะไรเนี่ยวะ
เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยเฮียดูดิ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮียไอ้ทีทำไรเฮีย
ใช่
ไอ้ทีมันชอบมึงเหรอ
เฮ้ย หาแพ้ดิหาแพ้ดิ
เอากูด้วยเอาทำไมล่ะ
หาแพ้เร็วหาแพ้เร็วหาแพ้เร็ว เฮ้ยมันกูเกลียดผีไอ้นี่เดินมานี่แล้วเนี่ยข้างหลังมึงบัส
นี่ไงนี่นี่เดินไปนี่แล้วหลังมึงอ่ะ
ไหน
เดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่นเห็นปะ
เออ
ไปวางไปวางไปวางเออทิ้งทิ้งแล้วเก็บมันเก็บมัน
ทิ้งนะ
เออมาเดินเมื่อกี้ละ
เออ
เก็บเก็บเก็บไปเก็บสวยไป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 หาไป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 ฟังไหนวะ
ไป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 
เอาแพ้ไปบูชา ไปไหน
มางี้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 
ไหน
คนถือแพ้ไม่โดนผี
ไหนไปไหน
มานี้ดิเฮีย
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงออกมานอกบ้านดิ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรอ่ะ
เอาเลยเนาะ
เฮ้ยไม่มีอะไรบัสเผามัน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 
เจซาตาน อุ้ย
อ๋อมันคือไอ้ที่แมงมุมตัวเล็ก
มันคือมันคือบอทมันคือบอทบอทโง่อะ
ไหนกดอะไรบูชา
เนี่ยก็สกอตดีใส่ไปเลย
ใช่เหรอ
กดดีดิ
แพ้ตาย
ใส่อีกแต่บ้าตัน
พี่ตังใส่
ต้องใส่
ไอ้บัสอะ
พี่วัดพี่วัดใส่
ไม่ไม่
ใส่ไปแล้วกูใส่ไปแล้วนี่
พี่วัดก็ดีพี่วัดก็ดี
หายมาแล้ว
เฮ้ย
มันคือแค่ตัวเดียวเอง
เนี่ยกูใส่ไปแล้วเนี่ยใส่ใส่มันเนี่ย
นี่ไง
อ๋อใส่อยู่
บอกพี่เอ็มเปิดเสียงเกมหน่อยพี่
เปิดแล้วเปิดเปิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่
เปิดแล้วละเปิดแล้ว
ต้องหาให้ครบสิบตัวเหรอ
ใช่เผาครบสิบตัว แล้วผีมันจะโหดขึ้นตามแพ้ที่เราเผาอะ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ถือฟางไว้แล้วกันใครถือถังน้ำมันไว้คนเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้
ทำน้ำมันทิ้งไว้แถวเนี้ย
เราจะไป เราจะไปหาแพ้ที่ไหนอะ
ในบ้านเนี่ย
ในบ้านไงสัตว์
ไปดิไปด้วยกันดิเฮียมันน่าจะเอาเราแล้วรอบนี้
เฮ้ยไม่อยากเล่นแล้ว เจอแล้วอันหนึ่ง
หายไปด้วยกันเถอะ
เจอแล้วอันหนึ่งเก็บมาแล้วเฮ้ย
เฮียเสียงน่ากลัวว่ะ
เออ
เฮ้ยตาเรามาข้างนอกดีกว่าไม่อยากเลยเข้าไป
เดินนำแล้วนะไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องบนขวามือไอ้ที
โหดมากตอนนี้มีมาม่าหมูแดง ไม่กลัว
เฮ้ยอยู่แถวกู
ไปดิ
มันเริ่มเดือดยังมันเริ่มเดือดยัง
เริ่มเดือดแล้ว ไอ้ทีไปเปิดประตูอีก
เฮ้ยใครบล็อกเนี่ยไอ้เหี้ยแก่เนี่ยไอ้ตาล ไอ้ดี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ไอ้ดีไอ้ดีหนี
เหี้ย
ควาย
เหี้ยตกใจเลยสัส
ไอ้ดีบอกขับพ่อมึงเหรอ
กูอยู่ดีมันขึ้นมาเนี่ยกูนึกว่ามันอยู่ข้างบน
ไอ้ตาอยู่ข้างบนเหรอ
เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยตัวเนี้ยเหมือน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 ไทยเลย
ก็บอกแล้วตัวนี้มันน่ากลัวไอ้ที่ไอ้ลำมาเร็ว
เหมือนไทยเลย
ไอ้ลำ
เหี้ย
เหี้ยเหมือนผีไทย
มา
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง
เลยสัส
ไอ้ลำมา
จริงเห็นแล้วไม่เอาแล้ว
ไอทีมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูหน่อย
ไอ้เหี้ยต้องเจอเอง
ผมหาผมหาทางออกพี่ไป
ไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่าตัววันนั้นอีก
ไอ้ขาตายขาลงมาเร็ว
ออกไงอ่ะ
ทานไปไหนอะ
ขาลงมาข้างล่างอ่ะสักทางนึง
มันอยู่กับกูเว้ย โอ้เนี่ยแพ้เต็มเลย
มันอยู่กับมึงเหรอ
เนี่ยกูเห็นแพ้
มันอยู่กับมึงเหรอ
แล้วออกไงเนี่ยออกไหนเนี่ย
ไอทีออกงี้
ไม่รู้ว่ามันขาวไปหมดเลยอะ มันอยู่ห้องที่
อยู่ห้องใต้ดินอยู่ห้องใต้ดิน
มันอยู่
เนี่ย
ปะวะ
ห้องที่มีม้า
แต่กูจะรู้ไหมเนี่ย
ไอทีมานี่ ไอทีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่มาข้างหลัง
ไหนมานี่ดิควาย
โอเคโอเค ไม่ได้ยินเสียงเลยแย่ก็ได้เดี๋ยวมาม่าหมูแดงแหละ
เฮ้ยมึงไม่ลงมา
เฮ้ย
นี่ไง
ขึ้นมา
ไม่
ดูด้วย
ขึ้นมาดิ
มันฆ่าคนไม่ได้นี่มันฆ่าคนไม่ได้แล้วนี่
หาได้
ขึ้นมาขึ้นมา
ฆ่าได้ก็เฮียแล้วมันฆ่าได้ทีละคนไม่ใช่เหรอไอทีมจะบล็อกทำเฮียอะไรใครมีกระเป๋ายา
เนี่ย ช่วยดิ
เดี๋ยวค่อยเข้าครับเดี๋ยวค่อยเข้า
เจอแพ้แล้วกูเจอแพ้แพ้อยู่ข้างบน
แผลเต็มเลยข้างบนน่ะ
ไหนใครมี first aid อ่ะช่วยมาหน่อยดิ
เออผีมันก็อยู่ข้างบนไอสัตว์
ไม่ได้อยู่ไหนอะพาเฟ่กันนี่
ประเทศอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูไปเอาก่อนแป๊บนึง
ที่น่ากลัวจริง แม่แล้วหันไปซ้ายกูนึกว่าไอ้บัสไอ้เหี้ยแม่งแดกกูซะ
ใช่หรอ
เออตัวนี้น่ากลัวว่ะ
กูนึกว่าไอ้บัสเว้ยตอนแรกบัสเดินชนกับกูแล้วอยู่ดีบัสหายไปแล้วกู
เออแล้วมันชุบไม่ได้หรอนี่
แง่ได้แล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
แพ้อยู่ข้างบนแพ้อยู่ข้างบน ที่ใครจะนำมาเฮ้ยไปไหนกันน่ะนำดิ
ไอ้กูนำเอง
ไป
อ่าขึ้นไป
กูมีบัฟ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเก็บฟางก่อนกูเก็บฟางก่อน
ขึ้นไปเลี้ยวซ้าย
แต่เย็นแต่เย็นไอ้เหี้ยแพ้มันอยู่กี่ตัว
เยอะเลย
ไอ้เก็บเก็บเก็บฟางมาเก็บฟางมา
เยอะเยอะเยอะ
เออกูเก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้ว
ใครมือปากเก็บฟางมาเรารอแพ้
แพ้มันอยู่ในกรงนะ
อืม
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ย
ไง
เฮ้ยนี่ไงเอ้า
เปิดเพลงยังผวาเลยไอ้เหี้ยรถเป๊ะมึงอะ
ทำไมรอบนี้มันไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันไม่ทำอะไรหรอ
ไม่ทำอะไรเนี่ย
ขอดูหน่อย
ให้มันยืนบังมันยืนบัง
เพราะอะไรวะ
ขอดูหน่อยดิ
ไม่คือมันฆ่ามึงไปแล้วไงตัน
เฮ้ยมันจะเดินลงมาเว้ยใช่ป่าวะ
หลบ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 ไป
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
มันจะเดินลงมามันจะเดินลงมา
ไปยังไงพี่ขวาผ่านตลอด
เอ้า
หลบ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 ผู้ใหญ่จะเดิน
เฮ้ยมันจะเดินลงมาวะ
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ย
กำลังขึ้นไปบนเจอเจอห้องตัดหลังคา
เออจะอยู่หมดแล้วนะ
มาละ
เออแพ้วิ่ง
เจอที่ไหนวะ
ไอ้โยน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 ฟางก่อนใครไม่ถือแพ้โยน
เออ
ถ้ามีฟังลอง
ฟางก่อน
โยน
ลองโยนดิอ่ะเปิดเลย
โยนโยนละ
ไม่แดก
ไปเลย
บอกแล้วบอกแล้วมันมันไม่แดก
ตามไปตามมันไป
ดีมากไอ้หน้าหี
เผาเลยเหรอหายตัวนึงไม่ได้ขอหรอกไม่ไม่มันหกกว่านี้นะเว้ย
ลองห้องใต้ตีนเลยลองห้องใต้ตีนเออ
เออเข้าไปหา
เฮ้ยเฮีย
มีมีป่ะห้องใต้ดินอ่ะ
เจอเนี่ย
ไปหลัง
ที่หมายแล้วกูหลุด
เฮ้ย
เดี๋ยวมากู เอายังสโลไว้สโลไว้สโลไว้
เขาไปหาใครแล้วไม่กูหลุดคนเดียวอะ
เจอสโลหนีมานี่ดิมานี่ดิ
เฮ้ย slow slow
ขึ้นมาบนขึ้นมาบนขึ้นมาบนนี่ดิตาน
วิ่ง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 
บอกกูด้วย
ไปไหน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 ต่อ
ปิดประตูปะ
แต่พวกมึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่แดกกูอีกไอ้สัตว์
เปียห้องนี้เปียห้องนี้เปียห้องนี้
ไม่ไม่แดกไม่แดกบาไปแล้วไม่แดกบาไปแล้วที
ไปเลย เอาอะไรไปแล้วเหรอ
อุ้ยหน้าหีโคตรน่ากลัวเลยพ่อ
อ๋อมันกินไม่ได้อะไรใช่ไหม
บอกแล้วน่ากลัวจริงไอ้
มึงไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ที่ตอนมันแดก
เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิ
เฮ้ยดอกทอง ไม่ไอ้เหี้ย
ต้องไปชูไปบาสก่อนปะ วางแพ้ลงได้ป่าวะ
ใช่ วางเอ้ยแพ้อยู่นี่ไงแพ้อยู่นี่ไงที
ไปไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไปไหน
แม่
กู ไอ้เหี้ย
เราทองสัตว์
ข้างหลังกูยัดแม่
มึงฟัง มึงฟังนะมึงฟังนะถ้าตอนมันโหดมากอะถ้าตอนมันโหดมากแสงยู
ชิตกใจเลยสัตว์
วี ก็ทำอะไรไม่ได้นะเว้ยต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะเว้ยถ้าเกิดตามเป็นสีแดงอะ
ใครมีชุดใครมี first aid บ้างอะ
ไม่มีอ่ะ
ต้องทิ้งแพ้เหรอ
เฮ้ยไม่แล้วแพ้ที่ตัวกูก็หายเองงั้นอะ
เออหาย
ทำไงดีวะ
เออหายโอ้โหเย็ดแม่ หา first aid แป๊บนึง
มาเร็ว
ไอ้ตัวใครตัวมันแล้วรอบเนี้ย
ไม่มัน ไม่ มันต้องมีคนถือถังน้ำมันคนนึงป่าวะ
ไม่ไม่กูเอาน้ำมันไปกองกันสายแล้ว
โอเคโอเค
แดกเร็วดิเหี้ย
หีแพ้งูนี่ไป
ไป ไป
ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
มาหีทีเดียวสี่ตัวไอสัตว์พ่อมึงเหอะ
เผาอันนี้ใครๆก็ได้ถือถือน้ำมันเผาได้ปะ ใครว่างอยู่ปะวะ
แพ้
ผมถือแพ้อยู่เหมือนกันอะ
เยอะถือแพ้สี่ตัวเลยกูถือเองกูกูดรอปแพ้ก่อนโอ้แพ้หนีอีก
เออ
เฮ้ยใครถือดรอปมาสองอันน่ะ
เฮ้ยดอกสองตัวเลยใครดอกเป็นคนนะ
เฮ้ยแพ้
แล้วไม่สื่อสารน่ะ
เหี้ยใครทำอะไรอ่ะ
โอ้ไม่สื่อสารเลยเฮีย
ไอ้แพ้วิ่งหนีไปตัวเลยอ่ะ
โว้ยเอ้ย
เอา
เอาอะไร
เฮ้ย แพ้หนี
แล้วกูกดแพ้
เอาอะไรตาลไปเฮีย
หาฟางเร็ว
เอ้ยเอาเอาเท่าที่มีก่อนแล้วกัน
โอ้ยตาล
ไอ้เรามันใส่ดิเรามันใส่ดิเรามันใส่ดิใส่ไปแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะ
ในถังน้ำมันอ่ะ
อ่ะแล้วมันหมดเหรอ
นี่นี่นี่น้ำมันอยู่นี่น้ำมันอยู่เฮ้ยโอ้โหกูอีกแล้วพ่อมึงไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะอะไร
น้ำมันอยู่นี่เหรอ
ไม่กล้าเดินไปเลย
ไอ้ได้หีมันวิ่งชกสแลมกูแล้วน้อง โอ้พ่อมึงเหยควายเอ้ยวิ่งมาเก็บถังน้ำมัน
เอ้ยนี่นี่มาเก็บแพ้นี่เนี่ยมาเก็บแพ้นี่เนี่ยอ่าไปหาแล้วพิมพ์ดูแล้ว
แล้วไม่เห็นมีศพไอ้บัสอ่ะ
ไม่มันวิ่งกูมางี้เนี่ยมาปล่อยกูงี้เนี่ย
มันตายได้มันตายได้มันตายได้รอบเดียวเหรอ
ใส่กี่รอบก็ได้
หลายรอบ หน้าบ้านหน้าบ้านไว้กูอยู่หน้าบ้านไว้
กูกลัวว่ะเพื่อน
นั่นไงศพ
อ๋อแล้วไม่มีใครมีแพ้แล้วมึงจะจุดไฟทำไมอ่ะ
เอออ๋อมี
ไม่มีมีแพ้มีแพ้
อ๋อมี
เอ้ยเดี๋ยววิ่งแทงกูช่วยบัตรนะเว้ย โอเคปะ
เออ
เราโซโล่ผีด้วยกันนะเว้ยสัญญาก่อน
สัญญาสัญญาใคร
ใคร
แล้วใครนำอ่ะ
ปล่อยใครปล่อยเมาส์ต่อย
เฮ้ย
เออต่อยเลยต่อยจริง
ไปมันข้างแล้วเนี่ยมัน
เดี๋ยวกูสโลว์ให้ก่อนเดี๋ยวกูสโลว์ให้ก่อนนะมันวิ่งมาโอเคปะ
มันอยู่กับมึงเหรอ
เออวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้าย
ไม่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 
เฮียแผนดี
กูถอยมาแล้วกูถอยมาแล้วกูถอยมาแล้ว
วิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายดูขวาหน่อย
แผนดีมาก
กูเก็บแพ้ก่อนนึงเก็บแพ้คนนึงข้างหลังกูดูหน้าอยู่กูดูหน้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งแล้วมันบ้า
เฮ้ยมันมันกำลังกินฟัง
ฟางนี่ไง
แล้ว
อยู่ไหน
เฮ้ยกูเก็บเองกูเก็บเองกูเก็บเอง
มันบ้าแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
มันอยู่ตรงนู้นฝั่งขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
มาแล้วมาแล้ว มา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 ฝั่งนี้ว่าต้องถอยว่า
แล้ว first aid อยู่ไหน
เออเออเออมานี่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 กูวิ่งมาแล้ว
เอ้ยมันวิ่งวนอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน first aid อะหน้าหีเหี้ยทีถือแผลอยู่
เฮ้ยที่มันเป็นบ้าแล้ว
วิ่งเข้าบ้านวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาต้องหา first aid ก่อนหา first aid ก่อนหา first aid ก่อน
ไอ้หน้าหีที่ถือแผลอยู่มันพ่อมึง
อ้าวไอ้เหี้ยตกใจ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยผีสัตว์ แม่กูตกใจจริงไอ้เหี้ยตกใจ
แล้วใครจะเดินไปคนคนแรกก็เดินเข้าไปอ่ะ
เออใครเดินเข้าไปอ่ะ
ไอทีมาเร็ว
อ่ะเวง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 หลบไปหลบไป
เฮ้ยทีมมึงถือแผลมึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไป อะไร
ข้างหลังจริงไอ้จะลง
มาดิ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 
รอต่อ
มามามาเราต่อเราต่ออยู่เราต่ออยู่ถอยไปถอยไป
ถอยดิถอยดิถอยดิ
เดี๋ยวกูต่อเดี๋ยวกูต่อไปหาเพื่อนเดี๋ยวดูเราต่อให้ไปหาเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
อ่ากูหากูหา
อย่าโลกอย่าโลก
first aid
โอ้กูหลับตาไม่ค่อยตกใจมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอ first aid
เอาลงมาเอาลงมาลงเฮ้ยพัด
สวัสดี
กูลงไปกูจะไม่เจอใช่ไหม
เออ
ไม่เจอ
มันอยู่นอกบ้านมันอยู่นอกบ้านมันอยู่นอกบ้าน
ไม่เจอวัวเร็วเลย
เคลียร์เคลียร์ลง
เออทีพี่กำลังลงไป
เฮ้ยใครตาย
มาเคลียร์
โอ้ยเหี้ย
คนแล้วน่ะไอ้เอ็มเหรอ
ไอ้กูชุบใคร
เออ
เนี่ย
กดอะไรชุบ
มา
เฮ้ยผีอยู่ตรงกูเลยผีอยู่ตรงกูเลย
เปิดกดอีกดอี
มันมัน slow ตอบไม่ได้หรอกู slow แล้วมันไม่ไม่ slow เลยอ่ะ
ไม่มันตามมาสีแดงหรือเปล่า
เออ
เออตามมาสีแดงมันไม่มีผล
เอาไงต่อไปหา first aid
เอาหรอไอ้เหี้ย
หาเพื่อนหาเพื่อนต่อเพื่อนต่อหาเพื่อนต่อในบ้าน
รีบไปกูเดี๋ยวกูถือฟางแล้วก็เก็บแพ้ก่อนฟางอยู่ไหนวะ
เออ เฮ้ยกูกูต้องไป มึงฟังกูนะเดี๋ยวกูถือถังน้ำมันเอง
จะฟังแล้วกูจะฟังแล้วไม่ถังน้ำมันไม่ต้องถือกองไว้แถวนี้ดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูหยิบไปกองไว้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเผาพร้อมกันดิไม่เป็นไร
เจอฟังแล้ว ได้ฟังแล้วได้ฟังแล้ว
ไปหา
เฮ้ยเฮ้ย
โกรธเหรอ
ไปหาแพ้กัน ข้างล่างปะ
พี่
ข้างล่างเหรอ
นี่ไหนมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ดู slow ก่อนดู slow ก่อน
เฮ้ยมาแล้ว
slow ก่อน slow
สวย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 
slow ดิ slow อยู่ slow อยู่
เราจะไปไหน
สวยสวยดีนี่นี่นี่มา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 นี่
slow กู slow ต่อกู slow ต่อเฮ้ยมาตาแดง
มาตาแดงช่วยกันมา
ตาแดงไปไป
หันหันหันไป slow พร้อมกันหันไป slow พร้อมกันหันไป slow พร้อมกันรอรอมาดิ
โอเคโอเค เออ
slow มา slow พร้อมกัน slow
slow slow ไป
สวย
เออ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีพ่อมาเมื่อวิ่งหนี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 
เฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันเดินธรรมดาแล้วหา
โอเค
ใช่หรอ
แพ้ก่อนหาแพ้ก่อน
โอเคโอเค
ไม่พ่อมึงดิไอ้เหี้ยไปตามเหี้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เอาตะโลตะโลหันไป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 ตะโลกัน
อ่ะไม่ต้องลงอ่ะไม่ต้องลงเออเออเฮ้ยอย่าเลยแดง
สวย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 
เฮ้ยแล้วใครมีประตู
เฮ้ยเฮ้ยใครมีประตู
ใครมีประตู เฮ้ยอย่ามีประตู
ใครมีประตูไอ้ควาย
ไอ้เปิดประตูดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ควายเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีไว้นี่แล้วกูฟังกูฟังกู มีไว้คนแล้ว ไอ้ไรใครเขาเข้าประตู
เฮ้ยเข้ามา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 
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วช้าเข้ามาเร็วช้า
เฮ้ยมันเลิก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 บ้านแล้วมันเลิกบ้านแล้ว
เออไปไป
เฮ้ยเราต้องหนีด้วยกันเว้ยบ้านมันมันเลิกบ้านได้เว้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรีบหารีบหารีบหาใครบิดวะไอ้เชี่ยวเหี้ยเอ
โอเคโอเค
กูถือฟางก่อนถือฟางก่อนถือฟางคนละอัน
เออกูถือฟางมาแล้วกูถือฟางมาแล้ว
ปิดไฟมาเลยเอ้ยนี่วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยขวา slow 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 slow
วิ่งไปทางไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย slow slow
ไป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 วิ่ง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 ไอทีไอทีเข้าบ้านน้อง
เข้าบ้านเหรอเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย slow
กูรอดกูรอดกูรอด
slow slow ไม่ได้ slow ไม่ได้ ไอ้ slow ไม่ได้เว้ย
ไอ้แต่ตอนแรกบอกวิ่งเข้าบ้านกันไอ้หน้าหยีวิ่งหนีกันหมดเลย
กู slow ให้แล้วจริงกู slow ให้แล้วจริง
เฮ้ย first aid อยู่อยู่อยู่ใต้นี่อยู่อยู่ห้องใต้ดินแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาก่อนรอแป๊บ
เฮียน่ากลัวว่ะ
slow กัน slow กัน
รีบหาอะไร
slow กัน slow กัน
รีบหาอะไรแพ้เหรอแพ้อยู่ไหนวะ
เออ
โอ้ไม่อยู่
อ๋ออยู่อยู่หนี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 
เฮ้ย
เกียร์ตัวไม่อยู่ไอ้สัตว์
หนีหนี มาอีกป้าดูดิ
รอเหี้ยอะไรมาอีกแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยตาแดงตาแดงตาแดง
ท่าเดิม
ปิดประตูปิดประตู
ไอ้เหี้ยตาแดง
มึงจะมากับเหี้ยอะไร
กูวิ่งตามกูวิ่งตามกูกลัว
พี่ตาแดง
แล้วมึงจะมากับเหี้ยอะไร
พี่ตาแดง พี่ตาแดง
หันไปตะโลดิแม่
พี่ตาแดงพี่ตาแดง
กูตะโลช่วยหันวิ่งหนีกูเลย
เฮ้ยได้ผีเหี้ยตรงนี้เต็มไปหมดเลย
มึงบังกู
พี่ไม่ตามพี่ไม่เอากูเลย
กูไม่ชอบตอนมันกระโจนใส่หน้าไอ้มันน่ากลัว กูอยู่กูอยู่ห้องที่มันขังกงอ่ะ ขังกงแพ้ตอนแรกข้างบนอ่ะ
พี่บ้าแล้วนะ
โอ้ยเฮียหน้าหีผีบ้าอีกแล้ว
บ้าอีกแล้ว
จะตายห่าแล้ว
กูอยู่ใครนะ
ชั้นสามนะชั้นสาม
กูตายห่าแล้วกูตายห่าแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ไอ้ที่ศพกูมี first aid พอดี
เออ
มาตายยังอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปช่วยไปตามขึ้นไปช่วยไปตามก่อนขึ้นไปช่วยไปตามก่อน
เฮ้ยไอ้นายหีเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียมึงก็ไม่ขาดสักเดี่ยวเลยไอ้ควาย
ตายแล้วเหรอ
อันนั้นศพพี่มา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราจะหมดแล้วเหลือคนเดียว
เฮียแล้วเหลือกูคนเดียว
พี่ยืน เหลือพี่คนเดียว
โอ้โหแล้วกูจับพี่แพ้ก็หลุดดิโอเคต้องมาแพ้หลุด
ไอ้ผีอยู่กูพอดีเนี่ยเอาใครมาตายกูเนี่ย
ไอ้นายถามมาได้ มันมันโมโหไวจังวะ
มันมันนานไปมั้ง
มันใกล้จะชนะแล้วไง
นี่จะชนะแล้วผีเอ้ยแพ้ที่ไปตามคนสุดท้าย
ตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ยทีน้องมัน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 โมโหแน่น้อง
มี first aid ป่ะ
ชุบชุบชุบสักคนแล้ววิ่งหนี
นี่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 
ชุบสักคนแล้ววิ่งหนีเร็ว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 
นี่อยู่นี่
ชุบละชุบละชุบละ
เร็ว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 ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อกกูข้ามหนีออกมาอยู่
เฮ้ยมึงอย่าบล็อกดิอย่าบล็อก
ชุบละชุบละชุบละ
ไปฝั่งไหน
มานี่มาข้างล่างนี่มาข้างล่างนี่
ลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อนไม่ต้องรีบชุบกูไม่ต้องรีบชุบกูเอาให้รอดก่อน
เพียมค่อยๆคานหนีมาคานหา first aid วะเพียม ให้เพียมให้เพียมหา first aid ด้วย
คานให้คานให้คานให้มึงพวกมึงเอาตัวรอดมาก่อน
ไอ้เหี้ยผีเหี้ยนี่เต็มบ้านเลยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยมันบ้ามันบ้าเอ้ยแอบดิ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 
ช่วยอะไร
ไอ้ควาย
ช่วยเฮียอะไรล่ะบาส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูจะโดนผีแดกไหมเนี่ยกูก็เอากับมึงอยู่เนี่ยอ่ะตายแล้ว
ไอ้ ไอ้มาด้วยไอ้ลูกกระจอยค่ะ
ไอ้ตรงกูตรงกูมี
โอ้
first aid ตรงกูมี first aid
เฮ้ยเอ้ยนี่นี่เฟิร์สเฟิร์สเออยู่ตรงกูเลย
แล้วกูโอ๊ยกูโดนเฮียนี่จะฆ่าตายเฮ้ยกูจะโดนเฮียนี่ฆ่าตายกูโดนไอ้เฮียไอ้เฮียก็ก่อยฆ่าตายเนี่ยเฮียเอ้ยบาส
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไฟ
พ่อ
โอ้ทีมกู
มึงฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะเว้ย ไหน first aid อยู่ไหนเอ็ม
หน้าหีโดยเฮียผีก็ก่อยจะฆ่าตายเนี่ยนะ
ตรงกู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 เลย
เฮ้ยตาลหลบหน่อยตาล
ตายเหมือนกันแป๊บนึง
เออ
เพียมอยู่
เฮ้ย
ใครโดน
ตัวอะไร
โอ้ย
โอ้ยพ่อมึงดีดอกทอง
ไอ้ปะตายเหรอ
โอ้ยเหี้ยแม่เย็ด
เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ยเฟอร์เรเต็มเลย
นายหิวใจกูจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่ไหนวะ
ที่ first aid อยู่ที่ศพกู
ตรงศพพี่ตาลตรงศพพี่ตาลอ่ะ
ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่าง
ข้างล่าง
แล้วผีอ่ะ
เอาไอ้บัสไปอยู่
นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่ชั้นบนผีอะ
นายหีวิ่งชูกันรัวๆเลย
เออ
ผี
ตายตายผีก็ก่อยไอ้เหี้ย
ผีอยู่ชั้นบน
ไปไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยดิ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยก็ก่อยเอ้ยมันรำคาญเหี้ยก็ก่อยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยที่ตายเหรอ
โอ้กูโดนก็ก่อยฆ่าตายอะไรไอ้เหี้ย ไอ้น่าหีก็ก่อยเป็นล้านเลยเนี่ย
เอ้าก่อย
ก็จบแล้ว
เฮ้ย
ก็แพ้
เฮ้ยกูมี first aid อยู่เดี๋ยวไปชุบ
ไปเลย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 
ไปไปไป
โดนเขาก่อยฆ่ารัว
เฮ้ยมึงไปชุบกูชุบข้างบนมึงไปชุบข้างล่างไป
กูหา first aid ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยผีโมโหแล้ว
เหรอ
ทีเขาก่อยที
ปล่อยเฮีย
หายแพ้ไปไหนหมดไวะไอ้เหี้ย
มันอยู่ห้องล็อกเว้ยเราไม่เราไม่มีกุญแจอะ
มารวมมารวมที่รวมที่บูชารวมที่บูชา
เออ
ให้มันเลิกบ้าดิเอาให้มันเลิกบ้าดิ
ยากว่ะ
เผาแล้ว
อ่ะแล้วเผาแล้วเหรอ
เออเผาเลยปะล่ะ
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เออ อย่างน้อยเราเก้าตัว เราสตรีมเมอร์ Fullsense มาถึงเก้าตัวแล้ว
เฮ้ย
ที่ตัวสุดท้ายหายากหาย
เดี๋ยวตัวเดียวมันอยู่ห้องล็อกก่อนเขาบอกอยู่ห้องล็อกอะ
ฟัง
เขาบอกอย่าเผา
แล้วแม่งโคตรโกรธด้วยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
แย่ละ
ฟังนะเราช่วยกัน slow โอเคไหม
ผีก้าวโหดจัดโอ้โห
เราเราเราดับไฟเล่นปะดับไฟฉายอะ
เฮ้ยตามทำไมอะ
ก่อยขวามือ
เฮ้ยช่วยกันฆ่า
ข้างหลังมันอะ
ไว้ เฮ้ยมาหลังว่า
โอ้ยเหี้ยมีข่าวแพ้ด้วยรอบเนี้ยไอ้เหี้ยหลอนกว่าเดิมเลย
โอ้โห ไอ้หน้าหีมันอยู่ตรงไหนวะแพ้อะ
เฮ้ยกูหันไป
ช่วยเองช่วยเองช่วยเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรา first aid อยู่ไหนเฮ้ย
ไปบ้าอีกแล้วบ้าอีกแล้ว slow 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 เอากูโดนผีแดก
อ้าวมึงปวดแล้วเหรอ มึงเพิ่งชุบ อ่ะโดนแดดเหรอ
เปล่าโดนผีก็ก่อย
คือรอบนี้มัน
มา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 
ถอยมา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  slow
รอบนี้มันมีเข่าด้วยนะ เฮ้ยเนี่ยแพ้แพ้แพ้
slow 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 slow
สโลสโลสโล
slow ไหนแพ้ไหนแพ้ไหนแพ้
ข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กดแล้ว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 ช่วย slow เดี๋ยวช่วย slow ช่วย slow ช่วย slow ข้างหลังผีก็ก่อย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  ไปเผาแล้วไปเผาแล้วไปเผาแล้วสวย
ไปเผาไปเผา
ตามกูมาตามกูมา cover หน่อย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 
มาแล้วกูมาแล้ว
ก็ก่อยอยู่หน้ากูก็ก่อยอยู่หน้ากู
ก็ก่อยเต็มเลย
วิ่งเร็ว
มาแล้วกูมาแล้ว
ตายเพื่อนเร็วๆ
เผาเร็ว
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่มีน้ำมันปะเนี่ย
น้ำมันเก็บมาแล้ว
มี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 น้ำมันมีน้ำมันมี
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เฮ้ยตาลมึงกับกู
ที่ชนะ
เฮ้ยโดนผีก็ก่อยแดกเฮ้ย
เฮ้ย โล
เฮียเอ้ย
เฮ้ยกูตาย
ช่วยมันดิ
เอ้า
ไปแล้วได้แล้วได้แล้วเผาเผา
ชนะแล้ว
เก็บเผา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  slow ผี
เผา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 
slow ผีมัน slow ผีแล้วใครไม่ได้ทำเลย
ไปตายคนนึงไปตายคนนึงเลย
เออ
แดกกูเลย
แดกเออแดกกูเลย
แดกกูเลย
ไอ้หีมันมีเข่าด้วยร่างก้าวไอ้เหี้ย
มาเด
อะไรสัตว์คุยอะไรอะคุยอะไรอะมาดิสัตว์
้ โอ้ยเย่เพิ่งชนะว่ะ
อยากทอง รอกูไปแปดเก้าตัวมั้งเนี่ยเหี้ย
ตายไป